ปังปอนจะร้องนะครับ จะมีอาการร้องเวลาอยู่คนเดียวอยู่ในคอกอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้
เขาเห่าเก่งมาก
ครับ
เห่าตอนกลางคืนก็เก่ง เห่าเรียก เห่าตอนเช้าก็เก่ง
มาตอนแรกก็ขับถ่ายก็ไม่เป็นที่เป็นทางเท่าไหร่
<laughs>
ก็จะเห็นว่าปังปอนก็รู้เรื่องขึ้น โดยรวมก็คือเป็นหมาที่รู้เรื่องขึ้น ก็มาให้มืออาชีพทำให้ดีกว่า <laughs> ตอนนี้ก็วางบนพรมแล้วก็รู้แล้วว่าพรมมันคือห้องน้ำอยู่ในบ้านก็สะดวกไปเที่ยวก็สะดวก อยากจะขับถ่ายก็เอาพรมวาง อะไรเงี้ยครับ
มีฝึกเรียกมาหานะครับ ฝึกคำสั่งพื้นฐานพวกนั่ง หมอบ คอย ขอมือ แล้วก็ให้ทริคต่างๆไปเพียบเลยนะครับคลิปนี้โค้ชเชาอยู่กับคุณไบร์ทน้องปังปอน
ครับ
แล้วก็โค้ชเชานะครับ
ครับ
ก็น้องปังปอนนะครับเป็นนักเรียนฝากฝึกประจำอยู่ที่บ้านของโค้ชเชาเลยตอนนี้น้องปังปอนก็อยู่มาแล้ว1เดือนครึ่งนะครับก็ฝึกอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ เพราะว่าน้องปังปอนยังเด็กอยู่นะครับ เดี๋ยวให้คุณไบร์ทเล่าให้ฟังนะครับ ว่าน้องปังปอนมีปัญหาอะไรบ้างครับ
รับเข้ามาจากที่ฟาร์มมาอยู่ที่บ้านก็ปังปอนจะร้องนะครับ
ครับ
จะมีอาการร้องเวลาอยู่คนเดียวอยู่ในคอกอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ มันก็จะทำให้เราแบบกังวลว่าเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าปวดฉี่ปวดอึอะไรหรือเปล่าหรือว่าเขาอยู่แค่แบบเรียกร้องความสนใจ ก็เลยส่งมาฝึกเพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าดูอาการไม่ออกว่ามันจะต้องยังไงและแก้ยังไง
ครับ
ก็มาให้มืออาชีพทำให้ดีกว่า
<laughs> ก็คือปังปอนเนี่ยเป็นตัวแบบ top เหมือนกันเนาะของนิสัยตอนนั้นที่ไปเลือกนี่เป็นยังไงบ้างปังปอนนิสัยตอนที่เห็นแรก
ครับ ก็เป็นตัวที่เอะอะนะครับ แต่พอดีเลือกมาเพราะว่าหน้าตาถูกใจ
หน้าเขาบอกว่าปังปอนเนี่ยมาเนี่ยเพราะว่าหล่อนะครับหน้าตาหล่อเราเอาการมากนะครับ
แล้วก็นิสัยก็เดี๋ยวมาแก้ทีหลัง
<laughs> ก็ถือว่าปังปอนเนี่ยเป็นเคสที่แบบว่าโค้ชเชาหนักใจระดับหนึ่งนะเพราะว่าเป็นน้องหมาที่ดื้อแบบระดับ top เหมือนกันจากที่เคยมาส่งฝึกนะครับ
<laughs> โอ้ดื้อเหรอครับ
ใช่ครับคือปังปอนเนี่ยตอนมาอยู่ที่บ้านของโค้ชเชานะก็คือในช่วงแรกๆที่เขาอยู่ที่นี่นะครับเขาเห่าเก่งมาก
ครับ
เห่าตอนกลางคืนก็เก่งเห่าเรียกเห่าตอนเช้าก็เก่งเจอหน้าใครก็ตามเห่าหมดเลยนะครับเห่าเรียกให้ไปหาเห่าเรียกให้ไปเล่นกับตัวเองนะครับที่เห็นแบบอิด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 แบบนี้อันนี้คือแบบเบามากๆเลยนะครับปกติจะแบบร้องลั่นบ้านเลยนะครับวันนี้ก็เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับเดี๋ยวให้คุณพ่อเล่าให้ฟังดีกว่าว่าวันนี้มาเจอกับน้องปังปอนแล้วนะครับมีพัฒนาการดีขึ้นขนาดไหนครับ
ก็พัฒนาการก็เห็นได้ชัดนะครับ แต่จริงๆก็โค้ชเชาก็ให้ดูผ่านไลน์มาเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่าปังปอนก็รู้เรื่องขึ้น โดยรวมก็คือเป็นหมาที่รู้เรื่องขึ้น มาตอนแรกก็ขับถ่ายก็ไม่เป็นที่เป็นทางเท่าไหร่
<laughs>
ก็ตอนนี้ก็วางบนพรมแล้วก็รู้แล้วว่าพรมคือห้องน้ำอยู่ในบ้านก็สะดวกไปเที่ยวก็สะดวก อยากจะขับถ่ายก็เอาพรมวาง อะไรเงี้ยครับ
น้องปังปอนเก่งมากเลยนะครับเพราะนอกจากเรื่องของเรื่องเห่าเรื่องขับถ่ายนะครับคือน้องปังปอนเนี่ยเขาเป็นหมาเด็กโค้ชเชาก็ฝึกอะไรให้หลายๆอย่างเลยนะครับก็จะมีตั้งแต่ฝึกเรียกมาหาด้วยนะครับวันนี้ก็เทสกันเป็นไงเรียกมาไหมครับ
มาครับมา
เก่งมากเลยลูกนะฮะมีฝึกเรียกมาหานะครับฝึกคำสั่งพื้นฐานพวกนั่งหมอบคอยขอมือแล้วก็ให้ทริคต่างๆไปเพียบเลยนะครับวันนี้ถือว่าปังปอนทำดีมากเลยนะเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆที่มีปัญหาคล้ายๆกับเราแบบน้องปังปอนหรือแบบเลี้ยงน้องหมาเด็กอยู่นะครับอยากจะแนะนำให้มาเรียนกับโค้ชเชาไหมครับ
ครับ ก็คงจะแนะนำมานะครับ ยิ่งมาเร็วก็ยิ่งดีครับเพราะว่าอันนี้ก็จริงๆตัวที่ปอมปอยเป็นตัวที่2แล้วก็มีประสบการณ์อย่างตัวแรกว่าพยายามอยู่เองก็มันก็ไม่ได้
ครับ <laughs>
ไม่ได้สำเร็จอะไร
ครับ
ก็ซื้อแล้วก็มาเลยดีกว่า <laughs>
เห็นด้วยนะครับก็คือเมื่อเราซื้อน้องหมามาแล้วนะครับพามาหาโค้ชเชาให้เร็วที่สุดนะครับอย่างเช่นน้องดัชชุนแต่ที่บ้านโค้ชเชาก็มีน้องดัชชุนด้วยนะน้องดัชชุนเนี่ยเจ้าของไปซื้อตอนเช้าตอนเย็นก็มาส่งเลยอันนี้ก็จะโค้ชเชาก็จะช่วยดูแลได้ง่ายนะครับส่วนปังปอนเนี่ยก็จะอยู่ที่บ้านไม่นานใช่ไหมครับแป๊บเดียวเอง
ครับ ครับ ครับครับแป๊บเดียว
อยู่แป๊บเดียวเองไม่ถึงอาทิตย์แล้วก็มาอยู่ที่บ้านของโค้ชเชานะครับก็แบบนี้ก็โอเคนะครับและสำหรับเดือนนี้นะครับเดือนมีนาคมนะครับตอนนี้โค้ชเชานะครับ X กับฮีโร่ปอมอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครซื้อน้องปอมที่ฮีโร่ปอมนะครับ 50,000 บาทขึ้นไปจะได้รับคูปองมาเรียนกับโค้ชเชานะครับที่บ้านของโค้ชเชาเลยเรียนแบบตัวต่อตัว1ต่อ1เลยนะครับถ้าเกิดว่าสนใจสามารถติดต่อฮีโร่ปอมแล้วก็ไปดูน้องปอมน่ารักน่ารักที่นั่นได้เลยครับเอาละครับถ้าเกิดว่าใครสนใจส่งเรียนแบบน้องปังปอนนะครับสามารถทักมาได้เลยที่เพจฝึกหมาศาสตร์ง่ายๆที่บ้าน by โค้ชเชานะครับหนังสือก็มีคอร์สเรียนออนไลน์ก็มีหรือให้โค้ชเชาไปสอนที่บ้านคุณก็มีแล้วเจอกันนะครับสำหรับวันนี้คุณไบร์ทแล้วก็น้องปังปอนไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ